สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาแปมลำเพลิน Official ป๊าดเด่นละเพิ่นโซ่แหมเธอคือสีสวยกว่าฉันแท้พวกเธอมาได้ใสนี่ อุบลถ้าอุบลมาเลยบ่ลูกป๊าดมีแต่ผู้สูงสูงๆงามๆแท้ลูก มีสุหันแต่งตัวงามกว่าเหยียเด้อสูสิขึ้นฟ้อนเสิร์ฟสูปรึกษาเหยียก่อนสูห้ามแต่งตัวแบบนั้นแบบป๊าดแม่นเบิดบ่นั่นหรือคนละทีมลูก ทีมเดียวกันบ่ลูกป๊าดคนคนไหนไม่สวยลูก อีหลาสิเฮ็ดจั่งใดกับเขาลูกอย่าซอย เอาไว้ไหนตบเลยบ่เอาบ่เฮาจัดการเลย แต่ว่าอีหลาเอาก่อนเด้ออย่าสิท่าเบิ่งเด็กหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ น้องๆมาแต่อุบลมีอำเภอไหนบ้างคะนี่ เริ่มจากคนนี้อยู่อำเภอไหนเธอ เธออยู่อำเภอไหน
อำเภอเดช
เด็ดมึงเลดบ่
ไม่อำเภอเดช
เธออยู่ละ
มาเต็มเก่าแล้ว
คุณเมียอีหลาอยู่ไสลูก
ศรีสะเกษค่ะ
สีเกตเอาก็ได้ไปอยู่น้ำเพลิน
หนู มากับทีมทีมแดน
อ๋อหนูมากับทีมแดนบ่ลูก
อยู่ยโส
เอาอียโสธรก็ใหญ่เลย อุบล
สออำนาจขันรักค่ะ
ป้าดเธอมันก็เลิศเนาะสาว ฉันบอกเลยว่าฉันหมายหัวเธอไปแล้วเธอสิมาแต่งตัวงามกว่าฉันบ่ได้หยุมกันเฮาหยุมกันแน่อีหลาเดลูก
อยู่อำนาจค่ะ
อำนาจน้ำกันบ่
ใช่
เป็นเพี้ยนกันเนาะป้าดสู่กันแต่มันหากันพ้องามคือกันเนาะแต่แต่น้อยๆฮู้บ่ลูกว่าสิได้พ้อหมู่หรืออยู่นำกันเลย
อยู่คนละอำเภอ
อยู่คนละอำเภอสู่หากันพ้อจั่งใดน้อย
แต่ว่า มาเรียนอยู่มัธยม
โรงเรียนเดียวกัน
อ๋อจุดเริ่มต้น นี่คือจุดเริ่มต้นเด้ <laughs> อยู่ไสค่ะ
อยู่บนค่ะ
อีหลาอยู่อุบลอำเภอใดลูก
วารินค่ะ
บารินอันนั้นเด้อ๋อบาริน
อุบลจ้า
บาดินบ่นี่
วารินต้องกินน้ำตาค่ะ
โอ้บาดิ โอ้บาดินบาดินน้ำตา
ถูกต้อง
เป็นหยังอกหักดู
มองหู กินอย่างอื่นก็ได้ตัว
บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยังลูกเขาบ่ฮักก็ฮักเจ้าของ
นานนี่นี่
เดี๋ยวคุณสวัสดิ์จ้ามัน
สาวลาว สาวลาว
อืม โดยสบายเอออย่าบ่สบายไปดิบ่ได้ น้องน้องนะคะ เออลืมถามชื่อตัวชื่อหยังก่อนล่ะ
แนก
น้องแนก แนกแสดงแกกนี่บ่
แนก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 
แนก
แนก
เนก
แนก
เนก
แนก
เนกเออเนกเนาะอันนี้เลยลูก
น้องไออุ่นค่ะ
น้องไออุ่นป๊าดซื้อมามวนแถบเป็นตาอบอุ่นแท้น้องลิน อีหล่าชื่อหยังลูก เอมาอ่านยากแท้อิหยังเกาะเอเทีย น้องเอเทีย
หมวยค่ะ
เว้อสมชื่ออยู่ลูกอะ
แพรวาค่ะ
แพรว่าอืมสูมาชื่อม่วนกว่าเอื้อยแท้
น้องแอเรียลค่ะ
ไอเลี้ยว
แอเรียล
แอเรียล
ถูกต้อง
ไอเทีย แอเรียล
เอเทีย
โอเอเทีย เอเทีย แอเรียล อีหล่าชื่อหยัง
อิ่มจ้า
กิม กิมจิ
อิ่มครบรส
โอ้ชื่ออิม
แมน
น้องอิ่มเอมเออ
ค่อยกินอยู่บ่อิ่มดีห้าบาทน่ะ
อิ่ม <laughs> เอามาเช้านี่ซื้อหยังนี่
น้ำหวาน
น้องน้ำหวาน ว้ายวงหนึ่งกับมีวงสองกับมีน้ำหวานเจ้าล่ะน้ำหวานวงสองเด้อนี่เด้อประสั้นน้ำหวานวงหนึ่ง เจอเลยอีหยังก็ลูก น้องแหวน น้องแหวน เดี๋ยวยายทันลุยกัน อันนี้ ว้ายมาถามดอกมันผู้งามกว่าใหญ่อีหยังซื้อหยังละลูก
ซื้อเคทีจ้ะ
น้องเคทีอยู่ไสลูก
อยู่อยู่ยโสจ้ะ
ยโสธรโตซื้อหยังล่ะ ดัสมิล ดัสมิลเป็นคนที่ไหนคะยโสธรป้ายโสธรไม่ได้ผู้หน้าตาดีๆ
ยโสเบอร์นี่เลย
เบิดนี่ยโสติมีมาออกแม่แพ้ลูกแล้วใช่เนาะใหญ่กันเริ่มจากยโสอีหลาอยู่ไสก็ลูกสีเกต โอ๊ย อันนี้มาแตกเราแตกก่อแท้สุกติอยู่ยโสคือเอียนเนี่ยตัวเนาะคนยโสแล้วนี่ยโสประชันเลยวาริน วารินเจอกับยโสธรเลยนะ วารินนะ เดี๋ยวอยากจะตอบกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะสาววาริน สาวเดช สาวศรีสะเกษสาวยโสธร อีสานไปทั้งเบิดเลยค่ะ ผู้ใดอะอีหยังก็ลูกหนูเป็นคนใส่ก็ลูกพิจิตรเอ้าหนูขึ้นมาแต่ไก่ก็มูแท้ลูกเออเอาเบิ่งเอาหมูเด้อสู สูเบิ่งเอาหมูเด้อเขาเจ้าเว้าฟังอีสานหูเรื่องบ่
กล้องจะชั่วบ่นี่ฮะ
อะ
กล้องจะชั่วบ่นี่
กล้องแย่งามเด้
ต้องทายพีเป็นคน
สวย
เท่บ่ แต่กูกลัวเป็นคนเออ
คันกูสิถ่ายสูงามกว่ากูกูก็บ่ถ่ายสูแล้วเนาะ
บ่เอากล้องกูกูดู
โอ้ย บ่กูกูเบิ่งนี่ เห็นบ่ศาสตร์และแสงแสงและศาสตร์เห็นบ่เออ
เออ โอเค แสดงว่าบอตอกต่อยเนาะ โอเคทายได้เออ
บ่ต้องต่อยบ่บ่ตำเตี่ยเหียเล่มแน่นอนกองใหญ่สมฐานะ
เลิศ ชัวร์
เออ
ก็ต้องยอมที่ยอมอย่างเด้อ
เออกูคือม่วนแต่กูม่วน
กล่องไอโฟนมันสิบ่ได้เข้าดอกขอแต่อันซัมซุง
เออ อันสำแนกเจ้าจะเว้าดู เจ้าดีแต่ข่อยมาแต่เจ้าแล้วเจ้าดาวส่องข่อยเลยนี่ แต่ว่าซุมนั้นบ่ได้เข้าดอกมันงามกว่าข่อย <laughs> เฮาพอพอๆกันเฮาก็แบบว่า
แค่รอบเดียวจบ ธรรมดา เอาไม่ก็จ่ายธรรมดาแหละ
เป็นหยัง
มือกลองก็ต้องคูน้ำบทตลก
เออเย่บ่ได้ว่าตัวเสียจังไดกับมัน
เคยอ่านบทค่ะเขาบ่เคยว่าไผ่
ตัวตัวเสียจังไดกับมัน
เราเราเป็นเด็กเก่าไงปะอยู่ไหมดูเลยไหม
เธอ เธอน่ะ ไปส่องกระจกนะ เธอสวยกว่าป๋อมแป๋มอีก
โอ๊ย เห็นว่าเป็นคนอุบลกันที่ย่องกันเลยเถอะพระเยโขงเกี่ยม
เจ้าสวยกูมือ
แม่นบ่
แม่
กะเว้าจั่งซั้นล่ะเนาะ
ก็ต้องยอมที่เลขบัญชีเดิมเด้อ
เอาเลขบัญชีเดิมพะนะมันเท่าไหร่วาจั่งซั้นเราเริ่มรับบริจาคแล้ว เริ่มแล้ว <laughs> ฝากพี่น้องเบิ่งแยงค่ะ ผู้นั้นจั่งใดก็เอาจั่งใดกับมัน เอาจั่งใดกับมันโตมันเลยบ่เจ็ดสนับสนุนโต
ก็พี่อาร์มนั่น
ตบใส่ใส่ผู้ใดซื้ออีอามผู้ใดซื้ออามใส่ผู้ใดซื้ออาม
นั่นนะ บ่มีคนชื่ออาร์มลาออกแล้วเมื่อวาน
บ่มี ลาออกแล้ว เขาบ่มี
ที่ลาออกแล้ว
อุ้ยติดโตไปเพื่อเอาดีๆหน่อย อามลงแล้วเดยวแต่ลิน
พี่สาว
ลาลงแล้วส้นซื้อนั้นกับลาลงแล้วคือกัน
นอน เออต้องยอม
อ้าวตีบอลเล่ขึ้นไปตะมวนแต่สัวแตกควบควบอยู่
นี่เด็กคงราชภัฏอยู่นี่พี่ นี่เด็กพี่ว่านดาวคงราชภัฏพี่คงราช
ป๊าดเออ
มากับส่วนสูง 188เกือบสองร้อย
ใหญ่สูงร้อยหกสิบใหญ่ยังมาปะ
ยืน ยืน
ฮะร้อยแปดสิบแปด
โอ้ย อันนี้สิบห้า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 
มึงมาปื้อปุ๋ยยูเรีย สวยสวยมีแต่คนสวยสวยแต่ว่าใหญ่กาเกณฑ์ไว้แล้ว ผู้ใดขึ้นห้านก็ต้องผ่านตาเกยก่อน ผู้ใดงามกว่าใหญ่เอียสิท่าลิปสติกให้ดีๆห้ามเด็ดขาด
โอ้ยแต่สูตรเจ้าน่ะก็กินขันละจ้า
เออย้ำเหยียดโตะแต่งตัวกันแล้วมันคือตัวจริงปานใดกรุณาจำให้มันได้ งามงามมีแต่ผู้สวยๆ ดาว อ่าอำนาจศรีสะเกษอุบลเพราะมีรอยเอ็ดติสู
มีคนอยู่ศรีสะเกษ
หนูก็ศรีสะเกษเหมือนกันใช่ไหม
นี่เรียกว่าเอ็ดแม่หมอบุหมอบุ หอหมด
แต่มึงนั่งมึงกับเครื่องหูใหญ่แล้วมึงจะยืนไหมเนี่ย
หอหมด
มีแต่ผู้สวยๆค่ะพี่น้องคะฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ
หนูอยู่อำเภอเดียวกันกับพี่อุ๋งอิงเลยนะ
เยอะเพื่ออะไรลูกอำเภอเมียงปาดสาวอำเภอเมียงสูอยู่อำเภอเมียงบ่สูอำเภอไหน
เมียง
อำเภอเมียงเด้นี่
เสนางน่ะอำเภอเสนาง
บ่เสนานิคม สวยสวยไม่ได้พูดได้สวย ฝากติดตามน้องๆด้วยนะคะ สีสันค่ะปีนี้ค่ะพี่น้องค่ะอีหลามาจากทีมงานไหนก่อนลูก
บิ๊กบูม
บิ๊กบูมแดนมีจะมีจะคนทีมเฮา
สามสิบ
ปาดสามสิบกว่า
มา
ปาดมึงใส่อย่างหนังคือขาวแต่หน่อย
ใส่ใส่แค่หลัง ตัวบ่มี
ใส่ ใส่อย่างก่อเฟซล่างน่ะ
แมน
ปาดมึงมาขิงกูแท้
นี่เดีย ถ่ายโปสเตอร์สวยมาก
ว้า แล้วเจอกัน
วันนี้พี่ป๋อมแป๋มถ่ายโปสเตอร์
แม่นค่ะในรูปใหญ่งามตลอดค่ะใหญ่งามตลอดอยู่ในรูป
ไม่ตัวจริงก็สวย
ว้ายพูดถูกใจเอาไปสองบาท
นี่ค่ะ
เจอกัน
อยาก.